สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคย รู้สึกหวั่นๆนะคะ เวลาเห็นข่าว พระสงฆ์บางรูปที่อาจจะประพฤติตัวไม่เหมาะสม แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามกับศรัทธาเราเหมือนกันเนอะหรือบางทีก็คิดไปว่า เอ๊ะ เอาเงินไปทำบุญอย่างอื่นอาจจะดีกว่าหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองคุยกันเจาะลึกจากข้อเขียนชิ้นหนึ่งชื่อ พุทธบริษัท 4 กับรักษาพระพุทธศาสนา ซึ่งเขาก็เสนอวิธีคิดที่ อาจจะต่างออกไปหน่อย ลองมาดูกันค่ะว่าเขามีมุมมองหรือทางออกยังไงบ้าง จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจเลย คือแหล่งข้อมูลเขาก็บอกว่าไอ้ความรู้สึกหวั่นไหวหรือความคิดเปรียบเทียบเนี่ยว่าไปทำบุญกับหมาแมวหรือโรงเรียนอาจจะดีกว่า หรือบางคนอาจจะถึงขั้นคิดเปลี่ยนศาสนาไปเลยก็มี ซึ่งปฏิกิริยาแบบนี้มันก็ พอเข้าใจได้นะคะ แต่เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เราด่วนสรุปไปหน่อย แบบว่าเห็นพระไม่ดีรูปสองรูปก็เหมารวมว่าศาสนาไม่ดีไปทั้งหมด
ใช่ครับ คือแนวคิดสำคัญจากข้อเขียนชิ้นนี้เลยนะครับ เขาพยายามจะชี้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะ แต่มันเป็นของสิ่งที่เรียกว่าพุทธบริษัท4
พุทธบริษัท4
ครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยภิกษุคือพระสงฆ์ชาย แล้วก็ภิกษุณี ตามหลักการเดิม อุบาสกคือชาวพุทธผู้ชาย และอุบาสิกาชาวพุทธผู้หญิง คนที่เป็นเจ้าของศาสนาจริง ๆ เนี่ย ก็คือใครก็ตามที่ปฏิบัติตามหน้าที่ชาวพุทธอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามครับ
โห อันนี้เป็นการตีความที่ พลิกมุมเลยนะคะ แสดงว่าพระที่ทำตัวไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เจ้าของแต่กลายเป็นเหมือน คนนอกที่เข้ามาทำลายศาสนา
ประมาณนั้นเลยครับ ในข้อเขียนนี่เขาใช้คำค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าอลัชชี
อลัชชี
ครับ แปลว่าพวกไร้ยางอาย หรือบางทีก็เปรียบไปเลยว่าเป็นเหมือนโจรปล้นศาสนา
โจรปล้นศาสนา
ใช่ครับ แล้วเขาก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า มันเหมือนกับมีโจรเข้าบ้านเรานะครับ เราคงไม่ โอ้โห ตกใจกลัวแล้วก็ยกบ้านให้โจรไปเลยถูกไหมครับ
ก็ต้องปกป้องสิคะ
ใช่ครับ เราก็ต้องหาทางปกป้องสมบัติของเรา การที่เราหมดศรัทธาหรือหันหลังให้ศาสนาไปเลย เพราะเจอพระไม่ดีแค่ไม่กี่รูปเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรายอมยกศาสนา ซึ่งเป็นสมบัติของพุทธบริษัททุกคนให้กับโจรไปง่าย ๆ เลย
ถ้ามองแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็หมายความว่าความรับผิดชอบในการดูแลพระศาสนาก็ไม่ได้อยู่ที่พระสงฆ์ฝ่ายเดียวแล้วสิคะ แต่ว่าชาวพุทธทุกคนเลยทั้งอุบาสกอุบาสิกาก็มีส่วนสำคัญหมดเลย
ถูกต้องครับ เป็นความรับผิดชอบร่วมกันเลย เมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งของพุทธบริษัทอ่อนแอลงไป อย่างเช่นกรณีที่พระสงฆ์บางรูปเพลี่ยงพล้ำไปเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของฆราวาสด้วย ที่จะต้องเข้ามาช่วยกันประคับประคอง ช่วยกันฟื้นฟู ไม่ใช่บอกว่า ทอดทิ้งไปเลย มีเปรียบเทียบเรื่องการลงทุนด้านการศึกษาด้วยนะครับ น่าสนใจดี
ยังไงคะ
คือเหมือนกับว่าเราทุ่มงบประมาณให้โรงเรียนเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ทั้งที่เรารู้ว่าเด็กส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้โตมาเป็นอัจฉริยะ เป็นกำลังหลักของชาติทุกคนหรอก แต่เราก็ยังลงทุนไป เพราะเราหวังว่าจะเจอเพชรเม็ดงามสักคนสองคนที่จะเป็นกำลังสำคัญจริง ๆ ได้ การสนับสนุนคณะสงฆ์ก็คล้าย ๆ กันครับ คือเราทำไปโดยหวังว่าเราจะได้เจอและอุปถัมภ์อริยบุคคล หรือผู้ที่ท่านบรรลุธรรมขั้นสูง ซึ่งแม้จะหายากมากๆนะครับ แต่ท่านนี้แหละคือผู้ที่จะเป็นกำลังหลักในการสืบทอดพระศาสนาได้อย่างแท้จริง
ทีนี้ขอวนกลับมาที่คำถามที่คาใจหลาย ๆ คนนิดนึงค่ะ เรื่องการทำบุญเนี่ยแหละ การที่เราเอาเงินไปช่วยหมาแมว ช่วยโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นเรื่องดีมาก ๆ นะคะ แต่พอเทียบกับการทำบุญกับวัด หรือพระสงฆ์เนี่ย แหล่งข้อมูลเขามองต่างกันยังไงคะ
ครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ คือแหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยมันการเป็นการบรรเทาทุกข์ทางโลก ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ควรทำอยู่แล้ว แต่เป้าหมายมันต่างกันกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยตรง
ต่างกันยังไงคะ
สนับสนุนคณะสงฆ์เนี่ยจึงมีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงกว่า คือเพื่อรักษาและส่งเสริมผู้ที่อาจจะเป็นเนื้อนาบุญ
เนื้อนาบุญ
ครับ เปรียบเหมือนเป็นผืนนาที่ดีมากๆ ที่เราหว่านบุญลงไป แล้วจะได้ผลบุญกุศลอันยอดเยี่ยม เพราะท่านเหล่านี้มีศักยภาพที่จะสืบทอดคำสอน และชี้ทางพ้นทุกข์ที่แท้จริงให้เราได้ แม้ว่าจะเป็นส่วนน้อยก็ตามนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอพูดถึงการรักษาศาสนาโดยพุทธบริษัท4ทั้งหมดแล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลมีบอกไหมคะว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มีครับ มีอ้างอิงถึงหลักการสำคัญจากมหาปรินิพพานสูตรเลย
อ๋อค่ะ
ครับ พระสูตรนี้ว่าด้วยเหตุการณ์ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ท่านตรัสเอาไว้ชัดเจนครับว่า พระองค์จะยังไม่ปรินิพพาน ตราบใดที่พุทธบริษัท 4 ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่พระ ยังไม่มีคุณสมบัติสำคัญ 3 ประการนี้คือ 1. ต้องรู้ต้องเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติตามธรรมะได้อย่างถูกต้องแม่นยำ อันนี้คือส่วนตัวต้องเก่งก่อน
ค่ะ
2. ต้องสามารถและมีเมตตาที่จะถ่ายทอด อธิบายชี้แจงธรรมนั้นให้คนอื่นเข้าใจได้ด้วย คือช่วยคนอื่นได้
อืมอือหือ
และ 3 ครับสำคัญมาก คือต้องสามารถปกป้องหลักการที่ถูกต้องของศาสนาได้ สามารถโต้แย้งหรือแก้ไขความเข้าใจผิดคำสอนที่มันบิดเบือนไปได้
โห ครบเลยนะคะ ทั้งรู้เองสอนคนอื่นได้ แล้วก็ปกป้องหลักการได้ด้วย
ใช่ครับ นี่คือส่วนของการปกป้องหลักการ
แสดงว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การพัฒนาคุณภาพของชาวพุทธทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสให้มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีความรู้สึกรับผิดชอบร่วมกัน ในการรักษาหลักการและคำสอนที่ถูกต้องเอาไว้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ถ้าพุทธบริษัททั้ง 4 ส่วนนี้ต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแข็งขัน แล้วก็มีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักการที่ว่ามานี้ พระพุทธศาสนาก็จะมั่นคง และก็ดำรงอยู่ได้ยาวนานครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราได้เจาะลึกข้อเขียนนี้กัน สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ มุมมองที่เปลี่ยนไปนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะตั้งคำถามหรือรู้สึกท้อถอยหมดหวัง ก็เปลี่ยนมาเป็นการตระหนักถึงบทบาทและความรับผิดชอบของเราชาวพุทธทุกคน ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของพุทธบริษัท4นี่แหละ ที่จะต้องมาร่วมกันรักษาพระพุทธศาสนา ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง การปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง แล้วก็การพัฒนาตัวเองให้เป็นชาวพุทธที่มีคุณภาพ
ครับผม แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่ ชวนให้เรากลับไปขบคิดต่อจากแหล่งข้อมูลนี้ด้วยนะครับ เขาตั้งคำถามไว้น่าสนใจว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้น หรือเราควรจะเตรียมรับมือยังไง ถ้าหากวันหนึ่งไอ้ความเสื่อมทรามต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่พฤติกรรมภายนอกของพระบางรูปเท่านั้น แต่ว่ามันลุกลามไปถึงแก่นแกนสำคัญ คือ ความรู้ความเข้าใจในหลักธรรม หรือแม้แต่การปฏิบัติในหมู่สงฆ์เอง มันก็เกิดความคลาดเคลื่อนไป หรือว่าผู้ที่ควรจะเป็นหลักในการสอน กลับขาดคุณสมบัติเสียเอง
โอ้โห อันนี้เป็นคำถามที่หนักเหมือนกันนะคะ
ครับ อันนี้คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่พุทธบริษัททุกคน คงต้องช่วยกันใคร่ครวญเพื่อความยั่งยืนของพระศาสนาสืบต่อไปครับ